รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครจะคิดว่าเราข้ามฝั่งมานิดเดียวอะค่ะ แค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วเราเจอความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
ลำน้ำเหมอลำนาวา ลอยเลื่อนเขื่อนลง
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำสมุนไพรค่ะ อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะ
ว้า ว น้ำเก๊กฮวยนะคะ
ค่ะ
เย็นชื่นใจลูก
รับ welcome drink ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมจิตรมลีรัตน์นะครับเป็นรองประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลบางกระบัววันนี้ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะยินดีที่ได้เจอกันค่ะ
ครับผม
ร้อยเรื่องเมืองสมุทรปราการซีซั่น2ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบางกอบัวค่ะ
เราก็อยากจะพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ ใน ต้องเรียกว่าเป็นวิถีธรรมชาติอีกแล้วนะคะ รอบล้อมไปด้วยนานาพันธุ์ไม้เขียวขจีที่นี่นะคะสำหรับเสน่ห์ของคุ้งบางกระเจ้ามนต์เสน่ห์ของตำบลบางกอบัวค่ะ มีเสน่ห์ยังไงบ้างคะเนี่ย
คือจริงๆวันนี้เรานอกเหนือจากเราล่องเรือธรรมชาติแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรายังเห็นคำว่าล่องรอยของคำวิถีคนที่อยู่ริมคลองด้วยแล้วก็จะชมธรรมชาติที่มีความร่มรื่นเดี๋ยววันนี้เชิญทั้งสองท่านครับได้ล่องเรือกับพวกเรานะครับเดี๋ยวเชิญครับ
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ท่านจะเป็นคนที่นำทางเราวันนี้ทั้งวันเลยนะคะค่ะ
เชิญครับเชิญครับ ทางเรือทีมเรือเนี่ยจะเน้นเรื่องความปลอดภัยไม่เป็นอันดับแรกเลยเพราะนั้นการลงเรือขอความอนุเคราะห์ใส่เสื้อชูชีพผมด้วยครับ ครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดไฮไลท์ก็คือ จะเป็นอุโมงค์จากนะครับจะมีจากทั้งสองด้านเนี่ยคลองตรงไหนแคบเนี่ยจะมีจากประสานกันลักษณะคล้ายอุโมงค์
ค่ะ
ถามว่าทำไมชุมชนจึงปลูกจากเยอะ ซึ่งจริงๆจากเนี่ยมีมาตั้งสมัย กว่า100 ปีแล้วซึ่งชุมชนเนี่ยจะใช้เป็นการกันคลื่นนะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยการใช้ทางน้ำเนี่ยจะมีเรือหางวิ่งด้วยครับ มันก็ทำให้รู้สึกว่าในคลองเนี่ยถูกคลื่นกระแทกทุกวันทุกวันตลิ่งก็จะพัง ชุมชนก็คิดว่าตรงนี้อะไรที่ดีที่สุดในการคลื่นก็ลองปลูกจากดูปรากฏว่าตรงนี้มาจากการคลื่น
ใครจะคิดว่าเราข้ามฝั่งมานิดเดียวอะค่ะ แค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วเราเจอความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ สีเขียวแบบ ความกรีนอะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งยังคงเป็นเมืองเป็นอุตสาหกรรม
ที่นี่ได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ที่นี่ได้รางวัลด้วยได้เรื่องล่าสุดมีปี
บางกอบัว
66 นี่เราได้เรื่องการลดใช้พลังงานคือ low carbon คือได้ระดับ Gold ครับ
นี่ไง เห็นไหมคะเพราะว่าอย่างที่บอกพอระบบนิเวศมันกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ต้นไม้ก็คือทุกอย่างเนี่ยก็คือรักษากันได้ดีนะคะแบบนี้มันก็จะเกิด
จะดูใช่ครับ
เขาเรียกพื้นที่สีเขียวนะคะ
ใช่ครับใช่ สิ่งที่หายไปเริ่มกลับมาครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นท่าน้ำของชุมชนครับซึ่งมันจะบอกถึงสมัยก่อนจะมีการขายของทางคลองคือล่องเรือเขาจึงมีหน้าท่าแบบนี้แล้วก็สมัยก่อนยังคงวัฒนธรรมคือตักบาตรทางน้ำด้วยครับพระสงฆ์จะมารับบาตรทางน้ำด้วยครับ
ค่ะ อ่า
ลำน้ำเหมอลำนาวา ลอยเลื่อนเขื่อนลง สู่ทิศ สู่ทางลง ลงสู่เจ้า พญา เรือ งดงามเรือเมื่อได้โยน แล่นลิวลิวตามลม ชมขบวน เรือ
เป็นวันที่เป็นอีกหนึ่งวันนะคะในเดือนนี้ที่มีความสุขค่ะขอบคุณขอเรียกพี่จิตรเลยนะคะ
ครับได้ครับผมยินดีครับ วันนี้ยังไม่หมดนะครับท่านนายก จริงๆวันนี้ ยังมีอาหารพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ไปที่อื่นไม่ได้กินต้องมา
อิ่มใจแล้วนะคะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ให้อิ่มท้องอยู่แล้วฮะ
คือแล้วไม่อิ่มธรรมดาฮะอิ่มที่เอาอัตลักษณ์ของคนบางกะบัวไปฝังหัวใจเราด้วยเดี๋ยวตรงนี้เราเชิญตรงนั้นเป็นเมี่ยงกลีบบัวของบางกะบัวเดี๋ยวไปเจอน้องไหนเลยครับเชิญครับ
ไม่ครบเลย โอ้โห โอเคค่ะพี่จิตรขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับครับ
สวัสดีพี่อีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวผมส่งเข้าสู่ฐาน เมี่ยงพริกเกลือกลีบบัวของน้องไหนใสบางกะบัวครับเชิญคร
โอัเคค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะ
บ
ครั้งแรกพี่ต้อนรับด้วยน้ำแต่คราวนี้ก่อนจะกลับต้อง
ตะลิงปิงคั้นสดค่ะ
อันนี้เป็นพืชผักที่หาอยู่ในคุ้งบางกระเจ้าเราเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นพืชท้องถิ่นเรานะคะ เอิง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 เอยวันนี้วันดีขอเชิญท่านผู้โชคดีมารับทานอาหารดีๆที่คลองแพน้ำใส เป็นเมียงกีบัวพริกเกลือของท้องถิ่นนั่นไงกินแล้วประโยชน์มากมายทั้งปรับธาตุในเรือนกายในวันนี้ สมัยสุโขทัยนะคะคือเขาจะพกห่อไปนะคะคือว่าถึงเวลาก็มันเอามาทานได้เลยมันเก็บได้นานค่ะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีไมโครเวฟไม่มี ตู้เย็นนะคะคือการคั่วผ่านความร้อนนานๆก็คือเหมือนการถนอมอาหารซึ่งชาวสวนส่วนมากเนี่ยก็จะทำเก็บไว้ทุกบ้านนะคะเพื่อว่ากลับมาก็ทานได้เลย
ที่นี่เราได้รางวัล Low Carbon ด้วย
ใช่ค่ะ
กินรีสีทองค่ะ
ค่ะกินรีสีทองทางด้าน low carbon ค่ะ
Low carbon เห็นไหมคุณผู้ชมคะน่าชื่นชมไหมคะน่าปลื้มใจไหม กับความแข็งแรงของชุมชนนี้นะคะไม่ใช่คนคนเดียวนะทั้งชุมชนทุกบ้านในที่นี้คือจิตใจเดียวกันที่รักในท้องถิ่นตัวเองและพยายามสร้างนะคะพัฒนาตรงนี้ด้วยภูมิปัญญาของตัวเองจนเกิดมาเป็นอัตลักษณ์ของมนต์เสน่ห์ของบางกอบัวเท่านั้นที่นี่นะคะถึงเรามี6ตำบลแต่แต่ละตำบลจะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันค่ะพี่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงพี่ตู่ต้องกลับมาอีกหลายครั้งแน่นอนนะคะเพราะที่นี่เนี่ยตู่เชื่อได้ว่า เป็นเสน่ห์ที่ทุกคนมาสัมผัสเองแล้วนะลูก ทุกคนจะออกไปพูดเองคือไม่ต้องโฆษณาก็รู้ว่าของดีจริงๆที่อยู่ที่นี่ขอบพระคุณ ในหัวใจของพี่ๆทุกคนนะคะที่ได้ทำงานด้วยใจด้วยรักนะคะวันนี้
ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้คือเพลงแบบอิ่ม ใจในทุกๆอย่างเลยประทับใจในทุกๆทุกๆที่ที่เราไปในวันนี้แล้วก็จบด้วยเมี่ยงด้วย
ใช่ แล้วก็เห่เรือกับเพลงฉ่อยหาไม่ได้แล้วใช่ค่ะ
เหเรือกับเพลงฉ่อยแสดงว่าเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองต้องมาเที่ยวด้วยตัวเองนะคะก็
ใช่ค่ะ อืมอือฮึ
ฝากไว้นะคะว่าใครที่สนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะที่อยู่ข้างล่างนี้โทรติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วก็ครั้งหน้านะคะร้อยเรื่องเมืองสมุทรปราการซีซั่น2จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ค่ะวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ